สวัสดีครับพบกันอีกแล้วสำหรับ Start Today นะครับ วันนี้ผมมีอะไรจะเล่าให้ฟัง เมื่อวันหยุดที่ผ่านมาผมเพิ่งได้มีโอกาสนะครับไปทำบุญที่วัดไร่ขิงนะครับ แล้วก็ได้ไปแถวแผงลอตเตอรี่นะครับ ซึ่งก็จะมีคนมาสอบถามนะครับว่าเบอร์นี้เลขนี้มีไหมก็จะมีคนมาสอบถามกันเยอะนะครับแล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งเนี่ยผมก็ไปสอบถามกับทางพ่อค้าแม่ค้าที่ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเลยว่า เขามาถามเลขอะไรกันเยอะและเลขไหนที่ขายดีมากๆแล้วก็หมดแผงเลยนะครับซึ่งผมจัดไว้อยู่ที่14หมายเลขด้วยกันนะครับมีเลขอะไรบ้าง คลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกดติดตามหรือว่ากด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ที่วัดไร่ขิงนะผมไปอยู่ที่นั่นมาเกือบชั่วโมงเลยที่แผงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับแล้วก็สอบถามมาแล้วก็ฟังจากสิ่งที่คนมาสอบถามด้วยผมจัดไว้อยู่ที่14หมายเลขนะครับที่เป็น14หมายเลขฮิตนะ14หมายเลขที่คนมาสอบถามกันเยอะหรือว่าขายดีซึ่งเอาไว้ให้ท่านนะครับเป็นไกด์ไลน์ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับถ้าหากว่าแถวบ้านท่านมีนะครับผมไม่สนับสนุนที่จะให้ทุกท่าน ซื้อ ใต้ดินนะครับผมแล้วก็ไม่สนับสนุนให้ท่านนั้นเสี่ยงโชคในจำนวนเยอะนะครับแค่ซื้อไว้เพื่อให้เลือดสูบฉีดและให้ท่านรู้สึกว่าท่านมีความหวังในแต่ละวันแต่ละเดือนก็เพียงพอแล้วนะครับ14อันดับนั้นมีอะไรบ้างผมลงไว้ให้ที่หน้าจอนี้แล้วนะครับทุกท่านค่อยๆไล่ดูนะครับแล้วก็ผมจะนำตัวเลขนี้ไว้นะครับที่ช่องแสดงความคิดเห็นเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าจะจดไม่ทันเดี๋ยวผมลงไว้ให้ช่องแสดงความคิดเห็นจะอยู่ด้านล่างนะครับด้านล่างคลิปนะครับสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับขอให้ทุกท่านนั้นโชคดีถ้าหากกดไลค์นะครับก็ขอให้ท่านนั้นมีโชคลาภถ้ากดติดตามหรือว่ากด Subscribe ก็ขอให้ทุกท่านนะครับถูกรางวัลใหญ่รางวัลที่1เลยนะครับ Start Today ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ